สวัสดีค่ะ คุณป้าพาถักฮอมโครเชต์นะคะ กลับมาถักกระโปรงกันต่อนะคะ ต้องขออภัยที่คุณป้าได้โพสต์ไว้ใน ช่องชุมชนเนาะแล้วก็หายไป เพราะว่าติดงานนะคะ คุณป้าติดงานออเดอร์ ต้องขออภัยเป็นอย่างมาก กลับมาแล้วค่ะมาถักให้เพื่อนนักถักได้ดูกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ ก่อนที่เราจะไปถักเราจะมาดูรายละเอียดกันนะคะ กระโปรงตัวนี้คุณป้าเคยถัก ไว้ในช่องนานแล้วนะคะ แต่ที่ถักไว้เป็นตัวเล็กนะคะ อันนี้จะขยายให้ตัวใหญ่ขึ้น เพราะว่ามี หลายคนนะคะ เข้ามาถามคุณป้าว่าขยายแบบไหน นี่คุณป้าขยายให้แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูค่ะ กระโปรงตัวนี้จะเป็นสายรูดแบบนี้นะคะ ความ ตัวใหญ่ของกระโปรงตัวนี้จะแตกต่างจากที่คุณป้าเคยลงให้ดูนะคะ รอบเอว ตรงช่วงข้างบนนี้จะอยู่ที่ประมาณ 26 นิ้วนะคะ แล้วก็ ความยาวของกระโปรง ประมาณ 9 นิ้วถึง 9 นิ้วครึ่ง เพราะอันนี้คุณป้าไม่ได้รีดนะคะ ก็เหมือนเดิมค่ะใช้ไหมเบอร์ 20 ตัวกระโปรงคุณป้าจะใช้ สีเข้มขึ้นมานิดหนึ่งนะคะ แต่จะไม่สลับสีแบบนี้ แต่ถ้าใครที่อยากสลับสีก็ทำตามได้เลยนะคะ เดี๋ยวคุณป้าก็จะแจ้งอีกทีนะคะ แต่ตัวนี้ที่คุณป้าจะสาธิตให้ดูเราจะใช้สีเดียวเลยนะคะ เพราะไม่มีสีอ่อนหมดแล้ว ที่ทำสีฟ้าเพราะว่าเคยลงเสื้อตัวสีฟ้าไว้นะคะ จะได้ให้เข้าชุดกันนะคะ ค่ะ ใช้ไหมเบอร์ 20แต่กระโปรงตัวนี้คุณป้าจะใช้เข็มตัวนี้นะคะ 1.5 มิลนะคะ ใช้เข็มตัวนี้ ค่ะ ไปดูวิธีทำกันเลยนะคะ เรามาเริ่มต้น ตั้งแต่เอวลงไปนะคะ เราจะถักเป็นห่วง เริ่มต้นเราจะโซ่5 พัน2 ครั้ง อันนี้คือ1ห่วงนะคะ ห่วงต่อไปโซ่4เราจะโซ่5เฉพาะห่วงแรกนะคะ จากนั้นเราก็จะโซ่4ไปตลอดเลยนะคะ จนได้ความยาวตามที่เราต้องการ เราจะถักห่วงแบบนี้ไป51ห่วง ถักไปเลยค่ะให้ได้51ห่วงเดี๋ยวเราจะมาเจอกันนะคะ ตรงที่51ห่วง เดี๋ยวเราก็ครบ51ห่วงแล้วนะคะ จะได้งานแบบนี้ เราจะ ทำเป็นห่วงวงกลมนะคะระวังอย่าให้งานพลิกนะ อันนี้จะเป็นตรงเอวด้านบนนะคะ จากนั้นโซ่3เราจะพัน1ครั้งลงในห่วง ให้ได้4หลักนะคะ ห่วงแรกเราจะ4หลักทั้งโซ่3นะคะ ห่วงที่2 4หลักเหมือนเดิม จะได้งานแบบนี้ ถักแบบนี้ไปตลอดแถวเลยนะคะ ถักลงในห่วง เป็นลายถักง่ายๆเลยนะคะ จะได้งานแบบนี้ เดี๋ยวพอครบแถวแล้วมาเจอกันค่ะ ครบแถวแล้วนะคะ เราก็จะเชื่อมต่อกับหลักแรกที่เราทำโซ่สามไว้ แล้วเราก็จะขึ้นแถวถัดไปด้วยโซ่สาม ถักเหมือนเช่นเดิมค่ะ คอหนึ่งคอนะคะ ไปตลอดแถวเลย ของเราก็จะเป็นลายง่ายๆนะคะ กระโปรงตัวนี้เราจะถักสองขั้นตอน ขั้นตอนแรกเราจะถักชั้นข้างในไปก่อนนะคะ ค่ะถักคอหนึ่งคอแบบนี้ให้ได้สามแถว เดี๋ยวมาเจอกันนะคะ ให้ครบสามแถว พอเราถักได้สามแถวแบบนี้ มาดูแถวที่สี่ โซ่สาม ก็เราก็ยังถักพันหนึ่งครั้งเหมือนเดิมนะคะ เราจะถักสี่หลักแบบนี้ โซ่สอง ข้ามสองหลัก พันหนึ่งครั้งอีกสี่หลัก โซ่สอง ข้ามสอง พันหนึ่งครั้งหนึ่งหลัก โซ่สอง ข้ามสองหลัก พันหนึ่งครั้งสี่หลัก ถักตามนี้เลยค่ะ โซ่สองข้ามสองหลัก พันหนึ่งครั้งอีกสี่หลัก เราก็จะได้ลายแบบนี้นะคะ ถักตามนี้เลย ถัดไปเราก็จะถักแบบนี้ ถักจนครบแถวเราก็จะได้ลายโปร่งแบบนี้นะคะ เดี๋ยวครบแถวแล้วมาเจอกัน เราก็ถักมาจบแถวแล้วนะคะ งานก็จะเป็นแบบนี้นะคะถัก4หลัก โซ่2ข้าม2โซ่แล้วก็4หลัก ต่อไปก็เป็น1หลักแบบนี้นะคะแต่ตรงนี้ก็โซ่เหมือนเดิมข้ามเหมือนเดิมทีนี้มาดูตอนจบแถวตรงนี้เขาก็จะ มี2หลักเพราะว่า เราจะคำนวณให้ได้ลงตัวนะคะตรงนี้มี2หลักก็ไม่เป็นไร ถ้าเราถัก1หลักตรงนี้เขาก็จะมีอยู่3หลักเขาก็จะกว้างไปนะคะเราก็จะต้องทำแบบนี้ ต่อไปเป็นแถวที่5เราจะเริ่มต้นด้วยโซ่5ข้าม2หลัก ตรงนี้เราจะถักช่องโปร่งนะคะ โซ่2ข้ามมาตรงนี้ แถวที่5เราจะถักช่องโปร่งแบบนี้ ถักตามนี้เลยค่ะ จะได้งานแบบนี้นะคะ โซ่2ข้าม2หลัก เราก็จะได้งานช่องโปร่งแบบนี้นะคะแถวที่5จากนั้นเราจะถักช่องโปร่งไป นับเฉพาะช่องโปร่งจะได้ประมาณ17แถวนะคะ ค่ะถักตามนี้เลยเดี๋ยวพอเราถักช่องโปร่งได้17แถวแล้วเราก็จะมาขึ้นถักช่วงลายที่เป็นชั้นๆแบบนี้นะคะ ค่ะถักตามนี้เลยเดี๋ยวมาเจอกันค่ะ ค่ะพอเราถักได้ครบเรียบร้อยแล้วนะคะจะได้งานหน้าตาแบบนี้ เดี๋ยวคุณป้าเพิ่มเติมนิดนึงนะคะ ถักตัวโปร่งนี่มีอยู่18แถวนะคะ เพราะว่าจะมีอยู่3ช่วงลายเป็นชั้นแบบนี้นะคะ ชั้นละ6แถว6 3 18นะคะ ตกลงว่ามี18แถวนะคะช่องโปร่ง พอเราถักได้ครบแล้วเดี๋ยวเราจะมาทำการถัก ช่วงลายเป็นชั้นแบบนี้นะคะ เราจะเริ่มถัก จากตรงนี้เลยนะคะเราจะยังไม่ตัดไหม เลื่อนห่วงมา1หลัก โซ่3เราจะพัน1ครั้งนะคะถักลงในช่องนี้ให้ได้3หลัก จากนั้นโซ่5ข้าม1ช่องนะคะมาช่องที่2คอทอ1หลัก โซ่5ข้าม1ช่อง มาช่องที่2พัน1ครั้งลงในช่อง3หลักเหมือนเดิมนะคะ จะได้งานแบบนี้ โซ่3ข้าม1ช่องมาช่องที่2พัน1ครั้งลงในช่อง3หลัก เราก็ได้1ช่วงลายแล้วนะคะ จะได้งานแบบนี้ ลายแบบนี้นะคะ เดี๋ยวต้องขออนุญาตเอางานตัวนี้ออกเราจะได้เห็นชัดๆนะคะ นี่หนึ่งช่วงลายเขาจะเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวทำให้ดูอีกหนึ่งช่วงลาย โซ่ห้าข้ามหนึ่งช่อง คอทอหนึ่งหลักโซ่ห้า ข้ามหนึ่งช่องนะคะ มา พันหนึ่งครั้งสามหลัก จะได้งานแบบนี้โซ่สาม ข้ามหนึ่งช่อง พันหนึ่งครั้งสามหลัก เราก็จะได้สองช่วงลายแล้วนะคะ งานเขาจะได้แบบนี้ เราจะถักแบบนี้ ให้ตลอดแถวเลยนะคะเดี๋ยวจบแถวแล้วเดี๋ยวมาเจอกัน เดี๋ยวให้มาดูตรงนี้นิดนึงนะคะ เพราะว่าช่วงลายเขาไม่ลงตัวนะคะ เราจะทำให้เขาลงตัวให้ได้ ให้นับ ตรงนี้เป็นหนึ่งช่วงลายนะคะทำแบบนี้ จะเป็นหนึ่งช่วงลายนับไป9ช่วงลาย เมื่อกี้หนึ่งแล้วนะคะ2 3 4 5 6 7 8 9พอได้9ช่วงลายแล้วเรามา ทำการ ถักให้เขา ได้ลงตัวนะคะก็ถักลายเดิม โซ่ห้าปกติเราจะลงตรงช่องนี้นะคะ ช่องแบบนี้แต่นี้เราจะมา ถักลงตรงหลักนี้ คอทอหนึ่งครั้ง โซ่ห้า ทีนี้ข้ามหนึ่งสองนะคะ เขาจะเป็นแบบนี้นะคะ1 2แล้วก็มาลงตรงหลัก1 2แล้วก็มาถักลงในช่องนี้3หลักเหมือนเดิม จะได้งานแบบนี้ โซ่3ข้ามหนึ่งช่อง แต่การถักก็ยังเหมือนเดิมนะคะ ตรงนี้อีกหนึ่งช่วงลาย โซ่5 1 2มาลงตรงหลักนี้ โซ่5 1 2มาลงตรงช่องนี้นะคะ โซ่3เขาก็จะลงตัวพอดีนะคะ ก็จะได้แบบนี้เราครบ1แถวแล้วเดี๋ยวมาดูแถวต่อไปกันค่ะ มาดูแถวต่อไปเลยนะคะ โซ่3ถักตามนี้เลยค่ะ จะมีอยู่3หลักแบบนี้ โซ่4มาลงตรงนี้นะคะ ขอทอ1ครั้งโซ่5คอทอ1ครั้ง โซ่4ตรงนี้ ถักหลักต่อหลักเลยนะคะ ก็จะมี3หลัก โซ่3ตรงนี้ก็มี3หลักเหมือนเดิม เราก็จะได้1ช่วงลายแบบนี้นะคะ จะได้ลายแบบนี้ ต่อไปก็ถักเหมือนเดิมเลยค่ะถักเหมือนตรงนี้เลย โซ่4คอทอ1ครั้ง โซ่5คอทอ1ครั้ง โซ่4ถักเหมือนกันเลยนะคะ นี่คุณป้าทำให้ดูอีกหนึ่งช่วงลาย โซ่3 จะได้งานแบบนี้นะคะเราก็ได้2ช่วงลายแล้ว ถักให้ครบแถวเลยค่ะเดี๋ยวมาเจอกัน แถวที่2เราก็มาครบแถวจะได้งานแบบนี้นะคะ มาดูแถวที่3กันต่อเลย ตรงนี้ก็ขึ้นเหมือนเดิมโซ่3ได้งานแบบนี้นะคะ โซ่5โยงมาตรงนี้เลยนะคะตรงกลาง โซ่5นี่ โซ่5โยงมา ตรง3หลักนี้เลย ได้3หลักแบบนี้ โซ่3นะคะ ตรงนี้โซ่5นะคะ ตรงนี้เป็นแถวที่3แล้วตรงนี้เราจะเป็นโซ่5ตรงนี้ก็ยังเป็น3หลักเหมือนเดิม1ช่วงลายเราจะได้แบบนี้นะคะ ต่อไปก็เหมือนเดิมนะคะโซ่5ถักเหมือนเดิมเลยนะคะตรงที่มี3หลัก โซ่5อันนี้เราถักมาก็ได้2ช่วงลายแล้ว จะได้งานแบบนี้นะคะ ถักตามนี้เลย ตรงที่เราถักโซ่คุณป้าก็จะถักไวหน่อยนะคะ ค่ะ ประมาณนี้ค่ะ ถักให้ครบแถวเลยค่ะ ค่ะ แถวที่3ของระบายชั้นแรกเราก็ ครบแถวจะได้งานประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราคงต้องไปต่อกันในคลิปที่2นะคะ คลิปนี้ก็ใช้เวลาไปพอประมาณแล้วนะคะ งานที่เรายังเหลืออยู่ก็ยังอีกเยอะนะคะ เพราะว่าเราจะถักระบายเป็นชั้นๆแบบนี้ สำหรับใครที่ไม่เข้าใจก็สามารถสอบถาม มาที่ใต้คลิปของคุณป้าได้นะคะ เดี๋ยวคุณป้าจะเข้าไปตอบให้ สำหรับคลิปนี้คุณป้าก็คงต้องลาไปก่อนค่ะ แล้วเจอกันในคลิปที่2นะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ